หลวงปู่ศิลาลงรถแล้วครับ เลขทะเบียนรถปู่ครับแปดแปดห้า
นักศึกษาเรียนแพทย์ ปู่เนี่ยเรียนแพทย์หมดเลยเนี่ยเออต่อไปได้เป็นหมอรักษาคน
เป็นคุณหมอทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
หมอทั้งหมดเนี่ย โอ้ ปู่มาโปรดเนี่ยเขาจะได้จบ
เดี๋ยวมีพระลูกศิษย์ท่านรับแทน
สาธุสาธุ สมบูรณ์ปู่สมบูรณ์ไหมเนี่ยคนเนี้ยสมบูรณ์นะอ้วน อ่า ใส่ถุงเลยใส่ถุง อ่าอ่าอ่าลูกสาธุพร้อมๆกันก่อนสาธุก่อนเลยสาธุ สาธุ สาธุเรื่อยๆเลยสาธุเรื่อยๆเลยครับสาธุดังๆสาธุ สาธุพร้อมกัน สาธุต่อเลยว่าต่อต่อไปอย่าหยุด สาธุ สาธุ ต่อไปเลยครับสาธุเลยครับสาธุ
กะกะเสียน้อยๆพะนะโอเป็นเสื้อพะวงอยู่ตัวนี่พ่อใหญ่สวง อัน สุริยะวรมันองค์ที่สิบพะนะ เป็นเสื้อพะวง ก็ดีใจน้ำเพิ่นอยู่ อันสุดนึง คือว่า ลงน้ำไปบำเพ็ญอยู่หม่องไหนก็พ่อใหญ่เลยว่า นี่ใกล้ดงลำดวนนี่พะนะ อันมี ศรีสะเกษนี่มีอัน ต้นไม้ลำดวนหลายก็ ด้านเหนือ ลงไปนี่ก็เป็นสายน้ำบางใหญ่ไปหน่อยเล่าว่า ถือกันนางยักษ์ เอาไปอยู่น้ำสามปีพะนะ โอ้ อันน้ำอันน้ำพ้นจาก อำนาจของยักษ์ก็เลยเดินขึ้นจากกัน แค่น้ำมันปลาน้ำดวนแถวนี้ขึ้นมาเลยว่าสั่น โอ้ไปว่าเพิ่นไปบำเพ็ญในในน้ำสามปีจะขึ้นมาได้ พระเยซู ตกลงแล้วว่าเพิ่นที่เกิดอีกอยู่พะนะ อันสถานการณ์ของโลก ไทยกับลาวก็สิเจริญรุ่งเรือง ต่อไปนี่ก็ได้ อันแข่งขันกันสิ แพะ ผีแลลี่เอิดขายคือกันทั้งลาวทั้งไทยปะนะ โอ้ เพิ่นสิแข่งขันกันทั้งลาว ที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ดอก เออแร่เอิร์ดแร่เอิร์ดลีเทียมลีหยัง <laughs> ลีเทียมขวอดเนี่ยโอ้ก็ แข่งกันดีกับเล่า แล้วเจอกับแข่งกันทั้งขุดทองคำขาย แต่ว่าสู่จีนบ่ได้ ขุด ขุดขึ้นมาในจีนรับเอาเมื่อประเทศลาว เอาไปไว้ประเทศจีนเหมือน อันปีหน้านี่ก็ที่เจริญรุ่งเรือง บ้านนี้วกมาทั้งกัมพูชาก็สิหยุดไว้สะก่อนบ่ทันได้ลบกันปานใด อันกัมพูชาก็ว่าย่อมคือกันนี่ ไทยก็ว่าย่อม สิคอยลบกันม้วนเล่นเป็นสั้นล่ะ เฮ็ดม้วนพะนะ <laughs> กะ อันดีว่าดีก็ให้คะแนนแปดสิบอยู่ดอกพ่อเป็นพ่อไปอยู่ ไปไป ไปปรึกษากับเจ้าผู้ เออนั่นล่ะเป็นไรเจ้าผู้มานะ โอ้ยดีก็ โอ้ย โอ้ เข้าศรีสะเกษกับมานกมานอบอยู่นี่แล้วนับถืออยู่นี่แหละวะนะ โอ้ เพิ่นมาดีอยู่วะนะ ที่ก็จะเริ่มลงเรื่อง ต่อไปอีกก็ดู อัน อันเจ้าของผู้กฐินนี่เขาเป็นหนี้เขาเจ้าจักน้อยยืมมาเฮ็ด ของกฐินเด้อจังคอยใส่เอาซะ ของกฐินจะเป็นหนี้จักหน่อย
ครับ รถที่หลวงปู่ ศิลานางมานะครับหมายเลขทะเบียน แปดแปดห้าครับผมแปดแปดห้า ปู่เพิ่นมาศรีสะเกษครับ โอกาสหนึ่งชาติหนึ่ง ได้เห็นปู่แล้วครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผมเลขรถหลวงปู่ศิลาแปดแปดห้าครับผม แปดแปดห้าเบิ้งไว้เด้อ ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับเพื่อ ได้มีโชคนำกัน หลวงปู่เว้า เลขอยู่ในหอประชุมนะครับแปดศูนย์ แปดศูนย์ครับ แปดศูนย์ เลขทะเบียนรถปู่แปดแปดห้าครับผม สาธุสาธุก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดศรัทธามีบารมีเกิด หลวงปู่มหาศิลาครับผม